นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่2มิถุนายน 2565 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น3ค่ำเดือน7ปีขานนะครับวันนี้เป็นวันโลกาวินาศนะครับหลีกเลี่ยงการมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแดงสีเลือดหมู สีเลือดนกสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีโทนดำสีม่วงแก่นะครับทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสาราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนกคูกเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง Mindset วันนี้ มหาตมะคานธีกล่าวไว้ว่าความแข็งแกร่งมิได้มาจากความสามารถทางกายภาพ แต่มันเกิดจากความตั้งใจที่คนอื่นไม่สามารถเอาชนะได้นะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ